ไม่แล้วมีคันนี้
ไม่คุยด้วยนะ คันนี้มันรถสภานี่
ไม่ใช่หรอกหน่อย
หรอ มันรถอะไรอ่ะ
รถกำก
จะเอา เอ เอ็ม เจ คันเดียวก็ได้ จะเอา เอ เอ็ม เจ จะเอา เอ เอ็ม เจ
ำเอเจแจกน้องไปแล้วแล้วก็อยู่ที่พี่นีนฝากพี่นีนแล้ว
ก็เมื่อกี้นี้ก็เมื่อวานนี้ก็คุยไปแล้วว่าจะให้หนึ่งคันอ่ะ ก็ไม่ให้อ่ะ บอกว่าจะให้ก็ไม่ให้อ่ะ
ใครบอกว่าจะไม่ให้ตีนั่นแหละไม่คุยกับแคร์
ไม่ได้ ไม่ไม่เลียวเลยอ่ะ ไม่ไม่ได้ให้จริงใจกับตี
ตีนั่นแหละไม่คุยกับแคร์จะให้ยังไง จะให้มาหาหน้าโรงพยาบาลก็ไม่มาตัดสายกันทิ้งไม่ตอบอีกต่างหาก
ก็ดูดิก็ดูดิหมอบอกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าไปหาคนที่จริงใจที่เขาใส่ใจจากตรงไหน
ตีไม่เคยมีคนอื่นเลยนะ
ก็เมื่อวานตีบอกว่าตีจะไปหาคนที่ใส่ใจมากกว่า
เอางี้ เมื่อวานเนี่ยตีตีบอกกับแคร์ว่าอยากได้รถใช่ไหม แคร์ยังไม่ทันตอบอะไรตีก็ไม่สนใจนะ มีคนมาทงมาถามตีว่ามี
อืม
คนคุยมีอะไรตีก็บอกว่ามีสภาแคร์อยู่นะ ไม่ใช่ว่าตีไม่พูดตอนแคร์ไม่อยู่อ่ะ แต่แค่ว่า แคร์ไม่เป็นคำพูดอ่ะตีงอม
นี่ก็ จะให้แล้วแต่ว่าตีอ่ะไม่ว่างไม่มานี่เอง
แต่ตอนนี้ก็ไม่ให้ก็เนี่ยก็ก็งอมอ่ะ
ตอนแคลไปฝากพี่ไปแล้วอ่ะ
ก็ไม่เคยคิดก็ก็ไม่เคยก็ไม่เคยคิดจะเก็บไว้ให้อยู่แล้ว
ช่วงนี้แคงานเยอะ
งานเยอะอยู่แล้วนี่ ก็ไปทำงานดิจะมาอยู่ตีทำไมอ่ะ
คิดจะเก็บให้ก็ตอนเนี้ยมันว่างอยู่แต่ว่าพี่นีนไม่อยู่ไง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาก็ได้พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ในอินมา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตลอดอ่ะไม่เห็นให้สักที
เอ้าเมื่อวานตัวเองมาเอาที่ไหนอ่ะตัวเองตัดสายคนอื่นทิ้งแชทก็ไม่ตอบ อุตส่าห์ถ่ายรูปกับพ่อส่งไปให้ก็ไม่ตอบ จะให้มาเอาก็ไม่มาไม่คุย
สรุปจะให้ไหม
ก็ให้พรุ่งนี้ไงคะอยู่ที่พี่นายอินเดี๋ยวว่าพี่นายอินมา
โอเคครับ พูดแล้วนะ
โอเคไหม
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้สองคันนะ
ก็ตกลงกันแล้วไงว่าแค่จะให้คุณเอาไปขับเล่น คันนึง
อืม โอเค แต่อยากกินน้ำส้มอ่ะ
ไปซื้อสิคะเงินก็ให้ไปแล้วเมื่อกี้น่ะไปเร็ว
โอ้คือตีขี้เกียจเดิน
ต้องเดินอยู่ดีแหละมันกินได้ที่ไหนก็ตรงเนี้ย
โอ้คนสวยคนสวย สวยที่สุดเลยไป
ไปเร็ว ตรงนี้มันกินไม่ได้ค่ะต้องไปกินตรงนู้นไปเร็วคนดีเดินไปเร็ว
ไปเร็วเด็กเดิน เด็กเดินเด็กเดิน ไป เด็กเดิน
เอาพูดดีๆนะไม่ใช่เด็กเดินนะ
อืม ไปเร็วคนสวยไป พี่รอตรงนี้นะน้อง
ไปเร็วไปเร็ว
เอาเร็วๆนั่นน่ะยืนรอตรงนี้ไม่อยากเข้าไป introvert คนเยอะไม่ชอบ
ไปเร็ว
ไม่ชอบไม่ชอบคนเยอะเร็วเดินตรงนี้น่ะ ยืนรอคนสวยวิ่งไปเอามาให้อะ ฮะ
อ่ะขี้เกียจเดิน
โอเค
ส่งถึงที่เลย
ขอตั้งค์หน่อยพันหนึ่ง
เฮ้ย
ใครวะ
ทำอะไรครับลุง
คุยกับคนสวยอยู่ใช่ไหมเหรอ
คืออะไรนะ
อ่าฮะคนสวยซะด้วย
ทำไม ไม่สวยตรงไหน เมื่อปากกามาวงนี้ไอ้หน้าปลาดุก ฮะ
น่าน่าจะวงใหญ่อยู่ลุง
เฮ้ย
<laughs> หยอกหยอกหยอก
พูดงี้ก็สวยสิวะไอ้ดุกไอ้เหี้ยเนี่ย
หยอกเล่นครับ
มึงมีปัญญาหาได้อย่างกูไหมล่ะ
โอ้โห
คนที่เขาทำทุกอย่างให้กูอะโดยที่กูเป็นง่อยยืนเฉยๆอะมึงหาได้ไหม คนอย่างพวกมึงก็เป็นมดงานฟาร์มให้พวกสาวๆอะ มึงไม่มีวันเป็นเหมือนกูได้หรอกไอ้ดุกไอ้เหี้ยมึงไม่มีวันเป็นเหมือนตี๋ใหญ่ได้หรอกกูจะบอกให้ กูเนี่ยมันระดับแบบอยู่คงดงกระพันไม่มีใครทำตามกูได้สักคนอะ
ผมอยากเป็นแบบลุงอ่ะ
จริงไหมแคร์
ต้องทำยังไงอ่ะ
จริงไหม
สวัสดีครับ
ครับ
เสียงหวานซะด้วย
สวัสดีครับพี่
ตีแบนไหม
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ป้ากูอันนี้ลุงกู ลุง
พี่
ตี
ตีใหญ่
แชร์
ว่าไงอันเนี้ย
ไม่มีตังค์
ตีแบนไหม
อ่าเนี่ย
อันเนี้ย
ครับ ทำไรอ่ะ
เมียกอดกอดที่แคร์ยัง
อยากหล่อได้ครึ่งลุงอ่ะ
ฮะกอดพี่แชร์เหรอ
แล้วพรุ่งนี้ตีจะเอารถจากแคร์หนึ่งคันนะแคร์ให้ตีแล้วนะ
<laughs>
ถูกไหมเนี่ย
อืม
เอส เอ็ม
ไม่ค่ะเดี๋ยวให้ไปขับรถเดี๋ยวให้ไปขับเล่น
เจอ่ะ โอเค
ระหว่างที่ไม่มีรถขับ
โอเค
อืม
แคร์น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ทำไรอ่ะ
อะ
ทำไรอ่ะ
ทำงาน
งาน
yes ไม่ไม่ได้หาเงิน หา หาของ
คือฟาร์มมาตั้งนานแล้วนะ
อันเนี้ย
เออเดี๋ยวเบียวต่อเดี๋ยวไปเบียวต่อ
อันเนี้ย
ใครเรียกวะ
พี่เรียก
พี่แชร์เหรอว่าไงครับ
ใช่
จะขายรถให้เนี่ยเหรอ
ฮะ พี่ไม่ขายหรอกรถน่ะ
พี่พี่มีเยอะนี่ไม่ใช่เหรอ
ไปแล้วครับลุงผมไปฟาร์มแล้วครับ
ได้ครับ
ผ่อนเดือนละพันได้ไหม
หา
อันเนี้ยผ่อนเดือนละพันได้ไหม
อันเนี้ยรู้จักคนนี้เปล่า
คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
เนี่ยคนเนี้ย
ฮัลโหลครับพี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อตีใหญ่ครับ
เอ้า
ตีใหญ่เอ็กเชน
ตี ตีใหญ่ไม่ได้ตายเหรอครับวันนั้น
เรื่องทั้งหมดมันเป็นภาพลวงตา
อ๋อ
ที่ผมสร้างมันขึ้นมาเพื่อลวงหลอกพวกคุณ ถ้าอยากจะรู้อะไรมากกว่านี้ก็ถามตูนบอดี้สแลมครับ
วันนั้นหนูก็ไปเผาศพ
เฮ้ย
อุ้ยจริงดิ
อยู่
เออเผาแล้วทำไมกระดูก
ครับ
ใช่
ทำไมมันเกิดมา
ชื่ออะไรอะครับผมชมพู
ชื่อเชอรีน
อะไรนะฮะ
เชอรีนอะวันนั้นหนูก็ไปฝังหนูไปเอาอาหารไงนะ
เชอรีน ตีใหญ่ก็ขอบคุณเชอรีนมากเลยนะครับ ที่เสียสละไปงานของตี
เป็นไรอ่ะเสียงเป็นไร
ขอบคุณมากเลยนะครับเชอรีน
ล้อ
อันเนี้ย
เสียงเป็นไร
เลียนนะเนี่ย
รู้จักผ่านๆนะพี่แชร์
ล้อเลียนนะเนี่ย
รู้จักเหรอ
ใช่
แม่ล้อเลียนก็ขอบคุณจากใจจ้วว่า
ฮะ
เออวันนั้นหนูได้อาหารฟรีด้วยอ่ะ
จริงเหรอหนูกินอะไรอะกระเพาะปลาหรือ หรือแซนด์วิชหรือหนูชอบปลาตั้งโก หรือซุกี้ตี๋ใหญ่ เราชอบอะไรหรอ
หนูชอบกินป๊อปปิ้ง
อ่ะทุกคนออกจากตรงนี้หน่อย
ซัดเลยพี่
กินป๊อปคอร์นเปล่า
อันเนี้ยเดินออกไปอันเนี้ย
พี่พี่ซัดเลยพี่พี่ซัดเลย
เฮ้ยอย่าอย่าดีกว่าอย่าดีกว่า
นะครับ จะได้ร้อน
พี่จุ๊บใคร พี่จุ๊บใคร ไม่เล่นแล้ว
เป็นผู้ชายมันเป็นผู้ชายมันก็ต้องรู้จักป้องกันตัว
โอ้
หยิบมาเชียร์หยิบมีด
ใครจะไหว
ใคร
ตีกันมันเป็นเรื่องปกติของคน
สองคน
จุ๊บใครจุ๊บทำไม
ของ ของคนชอบกัน มีอาการเหรอคะ
งั้นแค่จุ๊บได้ใช่ไหม
ไม่ได้
พี่ชายครับ
พี่โน
พี่ชาย
ได้ใช่ไหมจุ๊บได้ใช่ไหม
ไม่ได้
พี่แคร์ทำอะไร
ครับว่าไงหนุ่ม
ว่าไง
ต
ผมน่า
ี
ทำอะไรเลยพี่
รักไหม
น่ารักที่สุดเลย
น่ารักแล้ว
กำลัง
ตีอ่อย
กอดผมได้ไหม
น่ารักมากๆอยากจะเข้าไปกอดอยากจะให้กำลังใจ
กอดเลยครับ
ไปกอดค่ายคนนี้มาให้ก่อนได้ไหม
อุ้ยกอด
อยากจะกอดอยากจะให้กำลังใจอ่ะ
ไอเดีย
กอดแบบนี้อะ
โอ้กอดอย่างเงี้ยน้องอืม
ว่าไงเพื่อน
กูจะคนรู้จักกับผม
กอดผมได้ไหม
เสมอเพื่อน
ได้
ไม่เอ้ย
กับใครเนี่ย
ไม่รักใครนะเดี๋ยว
แล้วตีคุยโทรศัพท์กับใครตีอยากจะกอดใครล่ะฮะ
เดี๋ยวคุณไปกอดตี เอ้ย
พี่
แก้มทีหนึ่งด้วยไปค่ายนี่มาให้ก่อน
อ๋อ
แม่งไอ้เชี่ยคนพวกเชี่ยนี่นะแม่งเป็นคนจังไรนะเว้ยเอาจริงๆอ่ะ
ไปบอกน้องๆในแก๊งเลยถ้าไล่ฆ่ามันมาได้ตบละแสนห้า
เออไอ้เหี้ยแม่งต้อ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 งมึงต้องบอกน้องๆในแก๊งทุกคนนะเอาจริงๆคือ ตบแสนห้าเว้ยเอาจริงี
ต ตบละแสนห้ามาล่ามาให้หน่อย
แม่งไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยจริงๆมีรูปพรรณสันฐานมันไหม
เดี๋ยวส่งข้อความให้
ได้ส่งข้อความมาเดี๋ยวจัดให้เลยไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยจริงๆไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวต้องโดนหน่อย ซัด
ไม่อยากใครเป็นไรอ่ะ
คุยน้องๆในแก๊งมันมีโจร
โจร
โจรแม่งออกอาละวาด
ต้องไปตามจับ
หืม
จับโจรไง
ก็ใช่ไงเราก็ต้องไปตามจับมันไง
ไปสิจับโจร
Lambo เอส ดับเบิลยู เอ็ม เจ็ดสี่แปด
อะ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีบางว้าน้อง
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรพี่ก็นี่ไงคุยกับคุยกับทาสอะ
อันนี้ทาสพี่เหรอครับ
ทาสรัก
อ๋อ
พี่ชอบ feel แบบคานมาแล้วพี่นั่งอยู่อะไรเงี้ยพี่ชอบ
ไอติมไหมพี่เอาไอติมไหมพี่
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร ฮัลโหล มีโจรหนึ่งคน
ที่ไหนครับพี่ชาย
เกิดอะไรขึ้นครับพี่
รูปพรรณสันฐานใส่หมวกมายากลน่ะ
เฮ้ย
ใส่หมวกมายากลน่ะ
เฮ้ย
ไม่รูปพรรณสันฐานใส่หมวกมายากลใส่แว่นเลแบน
ออกคุกมาให้ได้ก่อนไอ้แชงมึงออกได้ยัง
ขับแลมโบป้ายทะเบียน
เออไม่ได้มึงก็อยู่งั้น
ไม่เป็นเว้ย
ป้ายทะเบียน เอส ดับเบิลยู เอ็ม เจ็ดสี่แปด
กล่องซ่อมหมด
ป้ายทะเบียน เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม สี่เจ็ดแปดอะ
รถอะไรพี่รถอะไร
ค่าไหนพี่
แลมโบขาวรูปพรรณสันฐานแต่งตัวนักมายากล
อ๋อ เออผมคุ้นๆแล้ว
ไอมาเฟียเมืองร้อนอ่ะ มาเฟียเมืองร้อนอ่ะมาเฟียเมืองร้อนอ่ะ
ได้พี่
มารับแล้วพวกมึงอยู่ต่อไหนกันอ่ะ
ในทวิตอ่ะมาเฟียเมืองร้อนอ่ะ
ห้าเสาห้า
มึงทำทรงผมเฮียอะไรมึงเนี่ยอาเซนะ
พี่ที่มันปล้นพี่อะนะ
แต่เขาจะสนใจหนูเปล่าปะ
ใครอ่ะ
ยังไง
มึงตัดผมทรงเฮียอะไรของมึงอ่ะ
ปัดเป๋ยังโดนเทแสกกลางเผื่อเขาจะชอบ
โอเค ดีมาก
แต่จะมัดใจเขาได้อ่ะป๊า
เอามัดหมอยเอ้ยทุยเอามัดหน้ามึงก่อนแล้วกัน
ถึงเหรอ
อะไรนะ
มัดได้เหรอป๊ามันตรงแข็งขนาดนี้นึกว่าเราตากผ้า
น้อง ลูก
ครับพ่อ
มึงไปแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่ไป ทรงเนี้ยใครเขาจะเอามึง กูนึกว่าติ๋มชวนชื่นไป ไปไงกู
ได้ครับเซ็กซี่ได้
เออ
แต่ขอฟอร์แกนป๊า
เดี๋ยวพามาหาลุง
ลองไปแต่งตัว
ลุงผมซื้อหมามาใหม่
ไอ้นี่เหรอ
พันอะไรอ่ะ
เอาหมาอะไรมาอีกเนี่ย
พันอะไรอ่ะ คือพันอะไรอ่ะ
ทำผมตรงนี้นะเดี๋ยวมันเป็นว่าถูก
เห่าด้วย ถ้าเกิดว่ามันอยู่ใน
เก่งนะ
ถ้าเกิดมันอยู่ในมือกูอ่ะไอตัวเนี้ยกูบอกเลยเลียว
นี่มีอะไรให้ดูด้วย
เอามันมาให้กูสิเดี๋ยวกูเลี้ยงมันเอง
อ่ะผมให้
มาอยู่กูนี่ มึงชื่ออะไรไอตูบ
เฮ้ย
เฮ้ยน้อย
ไม่มีชื่อครับ
มาขึ้นมา
ขึ้นอะไร
มันอุ้มมึงไงอ่ะ
กดแบกลุง แบกครับ
กูกดแล้วเนี่ย กูกดแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะ
ไม่ขึ้นหรอ
ใช่
เดี๋ยวผมลอง นี่ไง
โอเค
โอ้ยผิดผิดลุงลุงครับผิดผิดผิด
มึงก็ได้แค่แบกแหละ แบกวิ่งไปวิ่งมาแต่กูแบกไปไหนอะมึงก็รู้อยู่
แบกไปไหนอ่ะ
หมาแรกกระแปงครับโหลครับทาสหมาอยู่ไหนครับหมาแรกกระแปง หมาแรกกระแปงครับใครอยากได้หมา หมาแรกกระแปงครับหมาแรกกระแปง
ลุงหมาผมลุง ลุงหมาผม
เอ้า
แรกกระแปงครับแรกกระแปงมีใครอยากได้ไหม หมาแรกกระแปงครับผมขายตัวละสองพันอยากได้ก็เอาไปเลยเดี๋ยวเอาให้เอาไหมครับมีใครอยากได้ไหม
ผมไม่มีใครเอาเลย
หมาแรกกระแปงมีใครจะเอาหมาไหมครับ
ยิงกระทืบมันเนี่ย
เอาหมาแลกกระแปงไหมครับเอาไหม
หมาอะไรอะพี่ชาย
หมาไอ้ตูบอะไม่มีเจ้าของมันเห่าด้วยด้วยนะเห่าดิ
พี่ผมโดนกัด
เหมือนเหมือนจัดเลย
เอาไหมพันเดียวค่าตัว
ผมโดนกัดไปแล้วพี่
แพงอ่ะ
ค่าแค่นั้นเองเหรอ
โอ้โห
โอ้ย งั้นมึงไปกับกูเออมึงไปกับกูนี่มาไอ้ตูบ
สวยเนาะ
มา มึงมึงอยากได้อะไรอ่ะ มึงอยากได้อะไร
ได้
ฮะ
อยากได้คอนโดเอาไว้นอน
หรอ
ใช่เป็นหมาต้องมีคอนโดอยู่นะ เอ้า
พ่อหนูไม่ลงเลยลงเลย
สิบล้อหาม
มึงอยากได้คอนโดแต่พี่ไม่มีอะดิคอนโดอะ
โอ๊ยจน
เอาไหมมาพูดงี้วะไอ้สัส นี่
อย่าด่าหมา
กูมี พื้นที่สบายๆให้มึงอยู่ นี่เลย
โอ๊ยมันไม่มีแอร์เนี่ยมันแดดร้อน
มันไม่ร้อนหรอกเอ้า
อ่ะโอ้ย
นี่แหละมึงอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละเดี๋ยวจะมีคนรักมึงเดินผ่านมาเจอมึงแล้วเขาจะเก็บมึงไปเลี้ยง ทำไมมึงถึงไปเกิดเป็นหมาวะ เกิดเป็นคนก็ดีอยู่ละอยากเป็นหมาเฉยเลยงง
คนเราจะเกิดไม่ได้อ่ะล่วงล่วงล่วง
ไอ้ตู่เบ้ย
ล่วงเนี่ย
ลุงลุงจะทำอะไรหมาผมเนี่ย ลุงเอาขึ้นเตียงเลยเหรอ
ฮะ
ลุงเอาหมาผมขึ้นเตียงเลยเหรอ
ไอ้ดูไง
ไม่อยากอยู่กับไอ้แก่นี่แล้ว
ฮะ ไอ้พูดอย่างนี้วะ ไอ้สัตว์งั้นมึงก็ตายไป
มามา
มึงก็ตายไปว่ะไอ้เหี้ย อีสัตว์ ปากมึงดีนักนะฮะ ฮะมึงว่าใครแก่ฮะ มึงว่าใครแก่ มึงว่าใครแก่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 ฮะเออฮะ มึงว่าใครแก่มึงว่าใครแก่
ลุงรอโดนกัดลุง
อ้าวมันกัดไม่ได้
มึงเป็นหมาผีเหรอมึงตายมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้
มีเก้าชีวิต
อืมมีเก้าชีวิตด้วยลูกเล่นมึงเยอะดีนะ
อีกก็เหลือแปด
สอง
เอาไปแล้วสองอย่างนี้ก็เหลือเจ็ด
ลูกเล่นมึงเยอะดีนะ ปากดี
ปากหมา
ไม่เอาไอติม
โอ้
อันนี้เป็นแมวเหรอครับ
ใช่ครับ
มี
อยากเลี้ยงแมวพอดีเลย
มีพาไปฉีดยาได้ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
ไหนลองเหมียวเหมียวสิครับเหมียวเหมียวเนี่ยอยากเลี้ยงแมว
อย่าลั่นอย่าลั่นอย่าลั่น
ปะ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 
ปะ
ไอติมมีรสชาติอะไรบ้างครับพี่
ไหนอะมันอยู่ไหนอะคนดูกูหาไม่เจออะ ประ แล้วแก๊ง อี ดี วี มันยังมีอยู่ปะ อยากดูไดมอนด์เฮดตีกับ แอล เค มันตีกันยังวะคนดู อยากรู้ว่าใครชนะ ตีแล้ว หรอ ตีแล้วหรอ ตีอยู่พี่ ใช่หรอ ไฟใหญ่ แอล เค กลืนปะ ขออนุญาตสไนนะ
เพิ่งได้หรอไปหยกเฮ้ยกูดีดิไฟนี้
ขออนุญาตสไนนะ
เลยขึ้นโคดีละ เดี๋ยวละ
ขออนุญาตสไนนะสไนได้สไนได้ผมผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ story
เอาตรงกลางเอาตรงกลางเปลี่ยนพี่ ไปเพื่อน ชุบได้ชุบได้กูไอ้เหี้ย สวยกว่านั้นดิ้นสบายดิ้นสบาย
ตายดิสัตว์ตายปะตายปะตายตายดิเหี้ย
โอ้
ไอ้ตรงกลางเปลี่ยนพี่ตรงกลางเปลี่ยนพี่ขยายเสียงคนนี้ ไม่มีใครจับไม่มีใครจับไม้แล้ว
ไหวป้าเหี้ยแปะเหี้ยแปะไหวป้าไอ้สัตว์
ตาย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  ตัวบอก
ไหว
ตัวบอกช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
ไอ้หลังหลังหลังเรามาโดนบูทใครอ่ะ
ได้ช่วยเพื่อนด้วย ไอ้ศพยังไม่เคลียร์เพื่อน ศพยังไม่เคลียร์
คนดูนั่งยิ้มฟันเหลืองมาสั้น
ไอ้พวกเราศพไปแอบเอาศพไปแอบอย่าเอาศพไปทิ้ง
ตายดิเหี้ย
ยังไม่ต้องห่อนะเว้ยยังไม่ต้องห่อ
อย่าห่อนะเว้ยกระจายเสียงด้วยอย่าห่อนะเว้ย อย่าห่อนะเว้ยอย่าห่อนะ
เอาศพมาไว้ตรงกลางกระจายเสียงกู
เอาไว้หมดอย่าห่อนะอย่าห่อนะ
เอาศพกลางถนนเพื่อนเอาศพ
เอาศพมาไว้ตรงกลางฟังเสียงกู
ที่โล่งที่โล่งเราศพที่โล่งเราศพที่โล่งเราศพที่โล่ง
ไม่จับไม้กันแล้วนะเว้ยจับไม้กันแล้วนะไม่จับ
ไอ้มีตัวไปเบิกรถมีตัวไปเบิกรถมีตัวไปเบิกรถเพื่อน
ไม่จับไม้กันแล้วนะไม่จับไม้กันแล้วนะ
เอาศพมา
เอาศพมาด้านหลังเอาศพมาด้านหลังเลยเอาที่โล่งเลยที่โล่งเลย
ฮะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
หน้าปั๊มเอาศพมาหน้าปั๊ม
วิ่งไง วิ่งไงอีโมโมโมเนี่ยนะคิดได้ไงอ่ะ
เอาศพมา
ยังยังมีตัวบนรถอีกสองสามคนนะ
ที่กระจายเอา
เดี๋ยวกูไปขึ้นรถปั๊มนะกูไปขึ้นรถปั๊มมันนะ
ไม่ต้องไม่ต้องห่อนะไม่ต้องห่อนะไม่ต้องห่อนะ
เฮ้ยใครใครเอาศพไปไหนอะใครเอาศพไปไหนอะ มึงกลับมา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 
เทียวเทียวต้องถือตรงนี้วิ่งไปว่ะเทียว
เฮ้ยหาเพื่อนด้วยนะ
เมื่อวานนี้ร้อนปัดพี่ได้เข้าไปฟังไหมไม่ค่อยได้ฟังเลยมันร้อนอะไรวะ
หน้าปั๊มเดี๋ยวมัน
เฮ้ยมันบินมาคนนึงมันบินมาคนนึงตรงกูตรงกูบินบินบิน
ฟังหยองหน่อยฟังหยองหน่อยมันตอมมามาตรงกลาง อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยสวย เอาศพมาไว้เอาศพมาไว้ตรงกลาง ใครเอาศพมึงฟังกูนะใครเอาศพแอบตรงไหนเอามาไว้ให้หมดอย่าปล้นนะห้ามปล้นเด็ดขาด
เรื่องเอามาดิน่ะแท็กดำแท็กดำ
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนรอดหมดยังอ่ะจะได้
พี่ไปดูเพื่อนรอบๆก่อนนะ
โป้โป้น่าจะยังไม่รอดป่ะครับ
โป้เลยโป้
รอรอรอตรงหน้าปั๊ม
รอรอรอแป๊บนึงก็ได้รอแป๊บนึงก็ได้
มึงโยกมาอีกฝั่งหนึ่งดิ
ให้ให้ตลอด
ตรงกลางอ่ะตรงกลาง
แล้วกูอยู่ไหนวะ
อย่าปล้นนะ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 
ไม่ปล้นนะเว้ยไม่ปล้นนะ
มึงบอกเพื่อนเข้าวอยหมดดิ
นี่ขนาดในไฟกูมาที่หลังยังไหวงง
หมดขโมยหมด
ใครเอาศพแบบไปไหนเอามาตรงนี้ดิ หลังไฟ
กูช่วยกูช่วยปั๊มมาดิกูช่วยปั๊ม
ใครเอาศพไปแอบตรงไหนมึงมึงไปหยิบออกมา
เหี้ยไอติมก่อนเลยไอติมเจ้าปัญหามานี่มาสัตว์
ไอที่ไหนกันครับ
อย่างซวยเลยเหี้ย
ต้องรอป่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใครหายไหมคู่ใครหายไหมคู่ใครหายไหม
เหลือไอโป้น่าจะเหลือไอโป้ป่ะไม่แน่ใจอ่ะ
บานเล่าแล้วเหลือไอโป้เคสเดียวใช่ไหม
เอ้ยคนคนฟังฟังกูนะคนคนที่ไม่ต้องอุ้มอ่ะมีไอละกูแล้วใครอีกขออีกคนนึงตัวช่วยเคสนี้เก่งอ่ะเดี๋ยวที่กูได้ปะ
ไม่ไม่เซ็ตเซ็ตเซ็ตแล้วเซ็ตแล้ว
โอเคโอเคสวยสวยสวยงั้นกูไม่อุ้มนะกูไม่อุ้มนะบ๊อบกูไม่อุ้มนะ
ไม่ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้ม
โอเค สวย
วันนี้ไม่ต้องอุ้มเลย
เหลืออยู่สามคนนะบนแท็กแล้วก็
จะอุ้มคาตีนะเว้ยเอาศพมาทิ้งตรงกลางนะอย่าอุ้มมันคาตีนะอุ้มคาตีนานไม่ได้นะ
ฮัลโหลฮัลโหลหมอหมอมาขอศพแล้วนะผมบอกว่าเดี๋ยวผมขอปล้นนะ
ว้ายจบวันนี้แน่ๆอุ้ยอะไรมานานยังอ่ะ
โอ้นานเป็นชาติ
อ๋อเหรอ
ในวันที่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ทำไมเหรอครับ
ค่ะว่าไงครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่
อย่าแทงกันครับอย่าแทงกันอย่าแทงกัน
มาขึ้นมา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 ขึ้นมาขึ้นมา กติไม่มีรถขี่
แล้วทำไมไม่เอารถแข่
ไม่เป็นไรอยากอยู่แบบ low profile รู้จักไหมเข้าใจคำว่า low profile ไหมแบบพวกมีตังชอบแกล้งจนอ่ะชอบแบบแกล้งทำตัวจนๆอ่ะโอ้สอบใบขับขี่ที่ไหนมาเหรอครับฮะถึงได้ขับรถอย่างเงี้ย
คุณขับรถสวนเลนนะคะแบบนี้ไม่ได้นะ
ขอโทษครับคนสวยขอโทษด้วยนะครับ
ขับรถแบบนี้ไม่ได้นะคะขับรถสวนเลน
ทีหลังจะไม่ทำละครับครับ
โอเคครับ
ค่ะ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 เสียงอ่อนเสียงหวานค่ะ
เอาเขาเป็นเขาเราผิดเราก็ต้องคุยกับเขาดีๆเราผิดเมื่อกี้เนี้ยเราผิดเราเป็นคนผิด
คนสวย
ไม่เราเป็นคนผิดไงเราก็ต้องคุยกับเขาดีๆหรือเปล่า
อืม
ถูกไหม
อืมใช่
อันนี้รถน้องนะมันมาฝากไว้
ค่ะ
ทดสอบความแข็งแกร่งของรถอะก็ถึกดีนี่
ค่ะจริง
ใช้ได้เนี่ย เอ็ม เจ อะ เขาไล่อะไรกันอะ
ไม่อะไรอ่ะไม่เคสมั้ง วันนี้วันที่ยี่สิบค่ะ
อะไรนะครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบห้า
ครับผม
วันอะไรหรือเปล่านะ
ปกตินี่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แต่ลองเปิดบัตรประชาชนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ มันคุ้นๆอ่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อะ
โอ้โทษครับ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคนสวยได้ครับ
อืม ไปทั้งทางเลย เปิดบัตรประชาชนให้ดูหน่อยได้ไหม